ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุดรพารวยนะครับ มาแล้วครับสูตรเศรษฐี แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ พุทธศักราช 2566 นะครับ งวดนี้ออกวันอาทิตย์นะครับ แรม 14 ค่ำเดือน 8 ครับสำหรับสูตรเศรษฐีงวดนี้นะครับ ได้ตัวเลขก็คือได้เลขเด่นก็คือ 3 6 7 9 ครับ 3 เลข 3 เลข 6 เลข 7 เลข 9 นะครับ 4 ตัวนะครับ จัดชุดเด่นนะครับ จัดชุดเด่นได้ 3 6 3 7 3 9 6 7 6 9 และ 79 ครับ นี่คือชุดเด่น 6 ชุดนะครับ อาจารย์จะให้เฉพาะชุดเด่นนะครับ เพราะว่าถ้าให้หลายชุด บางท่านก็ว่า หลายชุดเกินไปนะครับสำหรับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยในชุดเด่นก็มี 5 3 6 5 3 7 4 3 9 3 6 7 5 6 9 2 7 9 ครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สูตรเศรษฐีชุดเด่น 5 3 6 5 3 7 4 3 9 3 6 7 5 6 9 2 7 9 ครับ นี่คือสูตรเศรษฐีสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการลงทุนนะครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ